เศษส่วน EP นี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเศษเกินและจำนวนคละนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้เกี่ยวกับบทนี้อย่างแรกเลยก็คือ 2 สิ่งนี้ทั้งเศษเกินและจำนวนคละแปลงร่างหากันได้นะครับ แปลง ร่างนะครับ หากันได้ คำว่าแปลงร่างหากันได้ในที่นี้ของคุณครูนะก็คือมันสามารถทำจากเศษ เกิน นะครับให้ไปเป็น จำนวนคละนะจำนวน คละ และกลับกันสามารถทำจากจำนวนคละย้อนกลับไปเป็น เศษเกินได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะโอเคมาดูเลยดีกว่าอันแรก แปลงลอลิงนะแปลงลอลิงแปลงเศษเกิน นะครับให้เป็นจำนวนคละให้ เป็น จำนวน คละนะครับเอาอย่างแรกก่อนคำว่าเศษเกินในที่นี้คำว่ายกตัวอย่าง 22 ส่วน 7 แบบนี้เรียกว่าเศษเกินทำไมถึงเรียกว่าเศษเกินเพราะว่าตัวเศษใช่ไหมฮะ มันเยอะกว่าตัวส่วนมันเกินตัวส่วนไปนะครับการเป็นเศษส่วนถ้ามีส่วนอยู่ข้างล่างเป็น7อย่างเงี้ยหมายความว่าถ้ามีกล่องอยู่1ใบแบ่งออกเป็นกี่ช่อง7ช่องนะครับการแบ่งเป็น7ช่องนี้เราแรงเอาไปทั้งหมด22ส่วนกล่องเดียวมันมีแค่7ส่วนไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากได้22ส่วนก็ต้องเอาหลายๆกล่องมาต่อกันนะครับเพราะงั้นเวลาจะแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ เราก็เอามาตั้งหารสั้นเอาตัวเศษไว้ เป็นตัวตั้งเป็นตัวหาร เอา7เป็นตัวหารไว้ข้างนอกหารแบบหารสั้นนะครับเราเรียนหารสั้นมาแล้วเอาหารสั้นมาใช้ช่วยจะได้เร็วๆนะครับไม่ต้องเขียนเยอะเนาะ7เท่าไหร่ได้2หารทีละหลัก7 0ได้0 0ตัด2เหลือเศษ2ต่อกันเป็นเลข22นะครับ7เท่าไหร่ได้ใกล้22ที่สุด7 3 21 21ตัด22เหลือเศษเท่าไหร่เอ่ยเศษ1คุณครูเขียนอย่างนี้ เศษ1นะครับสสลาคือเศษ หมดละปึ๊บ ได้ผลลัพธ์3เศษ1นะครับตัวหารคือ7เพราะฉะนั้นเวลาตอบ22ส่วน7จุด3จุดตรงนี้อ่านว่าเพราะฉะนั้นนะครับ3จุดแบบนี้นะครับอ่านว่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น22ส่วน7มีค่าเท่ากับจำนวนคละก็คือจำนวนเต็มคือผลลัพธ์ตรงนี้ จำนวนเต็ม3เศษ1เห็นไหมเศษมีเศษอยู่1จำนวนเต็ม3เศษ1นะเศษ1ก็คือตรงนี้ส่วนคือส่วนตัวเดิมคือเลข7จบแค่นี้ ข้อ2ถ้าเกิดเป็น15ส่วน3เป็นเศษเกินไหม เป็นเศษเกินเพราะว่าข้างบนมันเยอะกว่าข้างล่างนะครับตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเรียกว่าเศษเกินอ้าวแปลงให้มาเป็น จำนวนคละเอา15ตั้งไว้ข้างในหารสั้นด้วยเลข 3นะครับ3อะไรได้1มีไหม นะไม่มีก็ใส่0 0ตัด1เหลือเศษ1กลายเป็นเลข15นะครับ3เท่าไหร่ได้15 3 5 15พอดีไม่มีเศษข้อนี้หารลงตัว นะเพราะฉะนั้นจากเศษเกินตัวนี้แปลงออกมาเป็นจำนวนคละจะได้รูปของจำนวนเต็มก็คือ เพราะฉะนั้น15ส่วน3มีค่าเท่ากับ จำนวนเต็ม5ไม่มีเศษเพราะงั้นไม่ต้องเขียนในรูปของเศษส่วนนะครับถ้าไม่มีเศษไม่ต้องเขียนในรูปของเศษส่วนอย่างข้อ1เนี้ยเห็นไหมมันทำออกมาแล้วได้เศษเพราะงั้นก็จะออกมาในรูปของจำนวนเต็มก็คือ3แล้วก็เศษส่วนคือ1ส่วน7ส่วนอันนี้หารมาปุ๊บได้ลงตัวพอดีได้เป็นจำนวนเต็ม5ก็เขียนแค่จำนวนเต็ม5นะครับไม่ต้องมีเศษส่วนนะครับไปต่อข้อ3เอาเลขนี้145นะครับส่วนด้วยเลข13แปลงให้มาเป็นจำนวนคละก็เอามาตั้งหารเนาะ145นักเรียนจะเขียนห่างเว้นช่องไฟห่างไว้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเขียนตัวทดใช่ป่ะ เอาหารด้วย13ไว้ข้างนอกนะครับ13เท่าไหร่ได้1หารทีละหลัก13เท่าไหร่1 13 0ได้0 0ตัด1เหลือเศษ1ต่อกันเป็นเลข14 13เท่าไหร่ได้14ครับ13 1เป็น13ตัด14เหลือเศษ1กลายเป็น15 13เท่าไหร่ได้ใกล้15ที่สุดก็13 1อีกเป็น13ตัด15เหลือเศษ2นะครับขีดเส้นขั้นเลยตรึดตรึดจบแล้วแล้วเรียนลองทายดูซิว่าคุณครูจะต้องเขียนจำนวนคละว่ายังไงเพราะฉะนั้น145ส่วนด้วยเลข13เท่ากับอะไรเอ่ย หลายคนตอบถูกต้องเลยจำนวนเต็ม11เศษ2ส่วน13นะครับจบ นี่คือจาก เศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ3ข้อนี้นะครับ เอ๊ะรอยเงาอะไรดำๆตรงนี้ อ๋อ โอเคนะครับ มาไปต่อคราวนี้กลับกันบ้างนะครับ แปลง ให้นักเรียนแปลงจำนวนคละ จำนวนคละ ให้เป็น เศษเกิน ให้เป็นเศษเกินอันนี้ยิ่งง่ายนะครับคุณครูจะไม่เขียนวิธีทำเลยนะเอาไม่ต้องขีดเส้น อันนี้ไม่ต้องเขียนวิธีทำเลยนะครับแต่นักเรียนต้องรู้แนวคิดว่าคิดยังไงเอาข้อแรกนี้ก่อน เอาจำนวนเต็ม12เศษ1ส่วน3วิธีทำง่ายมากดูนะคุณครูจะไม่เขียนวิธีทำคุณครูจะเล่าให้ฟังเลยเพราะนั้นตั้งใจดูดีๆใครมองอย่างอื่นอยู่หันมามองหันมามองจอหันมามองจอวิธีทำนักเรียนเอา3กับ12คูณกันครับเอาตัวเศษเอาตัวส่วนข้างล่างนี้นะกับจำนวนเต็มนะครับคูณกัน3คูณ12เป็น36ได้คูณได้อะไรปุ๊บเอามาบวกกับตัวเศษข้างบนก็คือ อีก 1 3คูณ12เป็น36บวก1เป็น37ส่วนด้วยเลขข้างล่างก็คือเลข3เนี่ยข้อ2 51เศษ3ส่วน11นะข้อ1จบแล้วนะครับแค่นี้เราก็เอา51กับ11มาคูณกันคูณเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอามาบวกกับเลข3อ่ะลองคูณดูตรงนี้คุณครูมีกระดาษทดออกจากทดมาสิ51คูณกับ11ขีดเส้นขั้นก่อน1คูณ1ได้1 1คูณ5ก็ได้5เอาหลัก10มาคูณเติม0ก่อน1คูณ1ได้1 1คูณ5ก็ได้5เอามาบวกกันครับ1 6 5ได้561นะครับ51คูณกับ11ได้561บวก3กลายเป็น564แค่นี้564ส่วนล่ะตัวส่วนคงเดิมคือส่วนเป็นเลข11ถูกต้องนะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ข้อ3จำนวนเต็ม40เศษ6ส่วน23เท่ากับมาคูณเหมือนเดิมเอา46ไหนล่ะเอา40กับ23มาคูณกันเนาะก็40กับ23คุณครูใช้เทคนิคนี้เอา23คูณกับเลข4ไปก่อนเก็บเลข0ไว้นะครับเก็บเลข0ไว้ข้างหลัง4คูณ3เป็น12ใส่2ทด1 4 2เป็น8เป็น9แล้วดึง0ลงมาได้920นะครับได้920มา40กับ23คูณกันได้920เพราะฉะนั้นมาบวกกับ6กลายเป็น926ตัวส่วนล่ะส่วนข้างล่างคือ23ถูกต้องนะส่วนคือตัวส่วนคงเดิมเท่าเดิมตลอดนะครับเอาอีกสัก2ข้อข้อ4คุณครูอยากได้จำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน7กับข้อ5จำนวนเต็ม11เศษ2ส่วน13ให้นักเรียนลองทำดู2ข้อตรงนี้ลองทำดูซิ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 มาดูกัน3คูณ7เป็น21บวก1เป็น22ก็ตอบ22ส่วน7กับข้อ5 11คูณกับ13นะครับ11คูณ13จะได้เท่าไหร่นะ11คูณ13นักเรียนก็คูณเลยถ้าไม่มั่นใจเราก็คูณไปเลยตั้งคูณไปเลยครับเอา13คูณกับ11ได้3ได้1เติม0ได้3ได้1บวกกันครับ3 4 1 143บวกกับเศษ2ก็เป็น145ไง 145 ส่วน 13 เอ้ยทำไมครูเริ่มรุนแรงแล้วเนี่ยโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กแอะ นะครับถ้าใครแบบเอ้ยทำไมข้อ4กับข้อ5มันคุ้นจังเลยอันนี้คือตัวอย่างในข้อเมื่อกี้ในหัวข้อเมื่อกี้ข้อ1ของหัวข้อเมื่อกี้ส่วนนี้คือหัวข้อ3ของหัวข้อเมื่อกี้นะครับลองไปเปรียบเทียบกันดูว่า ทำกลับไปกลับมาแปลงร่างหากันได้นะครับแบบนี้เป็นต้นโอเค ทำแบบหัดเลยนะครับ ขอเวลาเขียนแบบหัดแป๊บนึง แบบฝึกหัดของคุณครูมาแล้วครับ คุณครูมี2ข้อใหญ่นะครับข้อแรกจะ <laughs> จงทำให้เป็นจำนวนคละนะครับมีอยู่8ข้อย่อยนะครับ อันนี้คือข้อ1อันนี้คือข้อ2แสดงวิธีทำนะครับเหมือนกับ เนื้อหา ก่อน นี้นะครับ อันนี้คือข้อ3นี่ทำ3ข้อเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับทำด้วยตนเองนะครับนะทำด้วยตนเองกดหยุดไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วเฉลยของเราก็คือเอา57ตั้งไว้ข้างในใช่ป่ะแล้วก็หารด้วยแม่6นะครับ6 0ใน0ตัด5เหลือเศษ5นะครับกลายเป็น57 6เท่าไหร่ได้ใกล้เคียง57ที่สุด69นะ69 54นะครับ54ตัด57เหลือเศษ เท่าไหร่เอ่ยเศษ3นะครับ ใช้ไม้บรรทัดด้วย เพราะฉะนั้น57ส่วน6มีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม9เศษ3ส่วน6อย่างนี้นะข้อ2 46ส่วน7นะเอา46ไว้ข้างในหารด้วยแม่7นะครับ7 0ได้0ตัด4เหลือเศษ4กลายเป็น46 7 6 42เหลือเศษ4นะครับ เพราะฉะนั้น46ส่วน7ก็มีค่าเท่ากับ จำนวนเต็ม6เศษ4ส่วน7นะครับ ข้อ3ก็ได้เป็นเอา42ไว้ข้างในหารด้วย9ไว้ข้างนอกนะครับ ถ้าเราหารได้ทั้งหมดเลยนะครับเราก็ไม่ต้องเขียนหลักข้างหน้าก็ได้ นะเช่นข้อนี้ถ้า9 5มันได้45มันเกินก็ลดลงมาเป็น9 4เท่าไหร่เอ่ย9 4ได้36เนาะ36ตัด42เหลือเศษ36ตัด42เหลือเศษ6ครับ เพราะนั้น42ส่วน9นะครับก็เลยมีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม4เศษ6ส่วน9อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ4 5 6 7 8ต่อ ปืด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  ข้อ 4 ข้อ 4 กับข้อ 5 ครับผม จดโจทย์ไว้นะครับและนี่คือข้อ 6 ครับ จดโจทย์และทำเองครับนะ กดหยุดไว้ก่อนแล้วก็กลับมาดูเฉลยนะครับ เฉลยของเรานะครับ ปื๊ดเอา84ไว้ข้างในเอา5ไว้ข้างนอกนะครับ5 1เป็น5ตัด8เหลือเศษ3 5 6 30ตัด34เหลือเศษ4นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้16ส่วน เพราะฉะนั้น84ส่วน5เท่ากับจำนวนเต็ม16เศษ4ส่วน5อย่างนี้นะฮะ ข้อ5ก็เอา111ไว้ข้างในหารด้วยแม่11นะครับให้หารทีละหลักนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนี่ไปให้หารทีละหลักนะอย่างหลักแรก11ไปหาร1ได้เปล่าหารไม่ได้ก็ใส่0 0ตัด1เหลือเศษ1นะครับกลายเป็นเลข11 11เท่าไหร่ได้11 11 1เป็น11ตัดได้พอดีนะครับไม่มีเศษ หลักสุดท้ายคือเลข1 11เท่าไหร่ได้1มีไหม ไม่มีเนาะ11 1มันเป็น11มันเกินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เลข0ครับ11 0เป็น0 0ตัด1ก็เหลือเศษ1เห็นไหมมันจะได้แบบนี้นะครับถ้าเราตัดทีละหลักตัดทีละขั้นตอนนะครับหารทีละขั้นตอนหารทีละหลักอย่างเงี้ย มันจะออกมาได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับและก็ไม่สับสนด้วย เพราะฉะนั้น111ส่วนด้วย11มีค่าเท่ากับจำนวนเต็มเท่าไหร่เอ่ย จำนวนเต็ม10เศษ1ส่วน11นะข้อ6 124ส่วน8นะ เอามาเขียนหารสั้น124ไว้ข้างใน หารด้วย8หารทีละหลักเหมือนเดิม8เท่าไหร่ได้1ไม่มีนะ8 0เป็น0 0ตัด1เหลือเศษ1กลายเป็นเลข12 8เท่าไหร่ได้ใกล้เคียง12ที่สุด8 1เป็น8 8ตัด12เหลือเศษ4นะครับกลายเป็นเลข44 8 5 4 10นะครับก็เหลือเศษ4อย่างนี้นะ ปรืด เพราะฉะนั้น124ส่วน8ก็มีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม15เศษ4ส่วน8อย่างนี้นะฮะ ข้อ7กับข้อ8มาโอ้ย7เป็นหน้าที่พอไหมเนี่ย ข้อ7 23ส่วน5นะครับ ก็ เลื่อนลงมาหน่อยข้อ8 39ส่วน7เอาเบาๆ เดี๋ยวนี้ที่ไม่พออ่ะ ทำมาครับนักเรียนครับ กดหยุดแล้วก็ ทำมาก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับ ซึ่งเฉลยของคุณครูนะครับ23 หารด้วย 5 5 หาร 2 ไม่ได้ก็5 0 ได้ 0 ตัด 2 เหลือเศษ2ไหมได้เป็น 23 เหมือนเดิมนะ 5 4 20 ตัด 23 ก็เหลือเศษ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น 23 ส่วน 5 มีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม 4 เศษ 3 ส่วน 5 นะครับ แล้วข้อ 8 เอามาหารเอา 39 ไว้ข้างใน เอา 7 ไว้ข้างนอก 7 ไปหาร 3 ได้ไหมไม่ได้ก็ใส่ 0 ครับ 0 ตัด 3 มาเหลือเศษ 3 เป็น 39 7 เท่าไหร่ได้ใกล้ 39 7 5 35 ตัด 39 เหลือเศษ 4 ครับผม เพราะฉะนั้น 39 ส่วน 7 นะครับ มีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม 5 เศษ 4 ส่วน 7 เท่าเดิมแบบนี้ครับ โอเคไปดูข้อ 2 ใหญ่กันต่อ โจทย์ข้อ 2 คุณครูมาแล้วครับ คราวนี้จงทำให้เป็นเศษเกินนะครับ มีทั้งหมด 8 ข้อย่อยนะครับ เอาไปแค่นี้ก่อน ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 ครับ เช่นเดิมนะครับ ลองทำดูเองก่อนนะครับ ดูจากตัวอย่างที่เราเรียนไปในตอนต้นคลิปนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับ ซึ่งเฉลยของเรานะครับ70คูณ9ก็เก็บเลข0ไว้ก่อนเนาะ9คูณ7เป็น 63 63 เติม0เข้าไปจะกลายเป็น 630 ซึ่ง 630 บวก 5 ก็ได้ 635 นะครับ ทันไหมเนี่ยนะเดี๋ยวทำให้เพื่อนดู คนที่ทำแล้วเติมคำตอบลงไปเลยครับ ตอนนี้เรามี 70คูณ9คุณครูก็เอา70คูณ9อย่างนี้ก่อนก็ได้อะ9คูณ0ได้0 9คูณ7เป็น 63เนี่ยบางคนต้องการเห็นภาพ เพราะฉะนั้นการทดจึงสำคัญ เพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นภาพมองเห็นตัวเลขแล้วเราไปคำนวณได้ต่อได้ไวได้ง่ายนะครับ โอเค 70คูณ9ได้ 630 มาบวก 5 ก็เป็น 635 นะครับ 635 ส่วน 9 ข้อนี้ตอบแค่นี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับ สั้นๆง่ายๆ เพราะว่าเราไปทดในกระดาษทดของเราต่างหากอยู่แล้ว ข้อ 2 ครับ ก็เอาอะไรคูณกัน เอา 14คูณ5นะครับ เอา 14คูณ5 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 1 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 14คูณ5จะได้ 70 70บวก3ก็เป็น 73 ครับ ตัวส่วนของเราคือเท่าเดิมคือเลข 5 ข้อ 3 ครับ 25คูณเศษ3ส่วน4ก็ 25คูณกับ 4 เนาะเอา 25คูณกับ 4 25คูณ4นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ไปลองคูณดู 25คูณ4เนี่ย จะเจอบ่อยมาก มันจะได้ผลลัพธ์เลขสวยด้วยนะครับ 25คูณ4 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 4 2 เป็น 8 เป็น 9 เป็น 10 นี่เลขสวยไหม ได้เลข 100 นะครับ 25คูณ10 ได้ 100 มาบวกกับตัวเศษ 3 ก็คือ 103 ส่วนเลข 4 นะครับ ส่วนข้อ 4 150 ก็มาคูณอะไรก่อน คูณ 11 150 คูณกับ 11 การคูณด้วยแม่1ยิ่งง่าย1ไปคูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับเพราะนั้น ได้0 5 1ต่อไปหลัก10มาคูณต้องเติม0ก่อน1คูณ0ก็ได้0 1คูณ5ได้5 1คูณ1ได้1ได้แบบนี้ขีดเส้นคั่นก่อนครับถึงแม้จะเป็นการทดเห็นไหมคุณครูไม่เคยขี้เกียจในการขีดเส้นคั่นเลยเพราะมันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายแล้วก็สวยด้วยเข้าใจ แล้วก็เอามาบวกกันได้ถูกบรรทัด ได้0ได้5ได้6ได้1 1650ครับคูณกันได้1650มาบวกกับตัวเศษ2ก็จะเป็น1652 1652ส่วนด้วยเลขอะไรเอ่ย11นี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อ5ถึงข้อ8กันต่อ ข้อ5 20เศษ17ส่วน18ข้อ6 101เศษ2ส่วน3ข้อ7จำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน8และข้อ8จำนวนเต็ม10เศษ1ส่วน10นะครับ ข้อ5 6 7นะและข้อ8นะครับ มีแค่8ข้อนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับกดหยุดนะครับแล้วก็ไปทำด้วยตนเองสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยไปพร้อมกันปึ๊บ เอา20คูณ18ครับ เอา20คูณ18เอา18คูณ20ครูเก็บเลข0ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ2 8 16 2 1เป็น2เป็น3ได้360นะครับครูอ่านอย่างเช่นอันนี้นะเอาคูณใหม่ครับเอา2ไปคูณกับพวกนี้ก่อนมาได้36เนาะเนื่องจากว่าเราเก็บเลข0ไว้ต่อท้ายก็มาเติมข้างหลังกลายเป็น360เลยนะครับ360นี่2 20บวกกับ18ได้360บวกกับ17กลายเป็น300เท่าไหร่เอ่ย377นะครับตัวส่วนคือเลข18ครับ ข้อ6 101คูณ3ก่อนอันนี้คูณได้ง่ายเลย3คูณกับ101ก็จะเป็น303นะครับ303มาบวกกับ2กลายเป็น305นี่เห็นไหมเริ่มคูณในใจได้แล้วนักเรียนที่เริ่มคูณในใจเหมือนคุณครูได้เนี่ยแสดงว่าเก่ง ถึงขั้นเข้าขั้นเรียกว่าเก่งได้แล้วนะครับนะยอมรับได้เลยว่าตัวเองเป็นคนเก่งแต่เราก็ต้องครองความเก่งของเราไว้ให้ได้ ตลอดแน่3คูณ8เป็น24 24บวก5เป็น29ครับ29ส่วน8ข้อ8 10คูณ10เป็น100 10คูณ10เป็น100 100มาบวกกับ1ก็ได้101ส่วน10จบครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้พอเพียงเท่านี้นะครับ